สวัสดีค่ะครูจูนนะคะ
สวัสดีครับครูทีครับผม
ค่ะและทุกๆวันอังคารนะคะเราก็จะมีหัวข้อดีๆมานำเสนอทั้งทางผู้ปกครองแล้วก็น้องๆกันค่ะสำหรับวันนี้หัวข้อพิเศษมากๆเป็นเกี่ยวกับอนาคตไม่ใช่เรื่องล้อเล่นให้ Career Test เป็นจุดเริ่มต้นค่ะแล้ววันนี้ก็ให้ครูทีค่ะ ปกติครูทีจะเป็นคน consult เรื่อง Career Test ก็จะรู้ข้อมูลตรงนี้เยอะมากๆเลยค่ะก็จะมา guideline ให้ท่านผู้ปกครองแล้วก็น้องๆฟังค่ะวันนี้เชิญครูทีเล่าเต็มที่เลยค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง
โอเค ก็บรรยากาศสบายๆนะครับก็จะใช้เวลาตรงนี้ไม่นานมากนะครับผมแต่ว่าก็คิดว่าน่าจะมีเนื้อหาที่ค่อนข้างจะละเอียดพอสมควรนะครับก็
ค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้ผมลองตั้งหัวข้อดูนะครับว่าเฮ้ยเนี่ยพอมานั่งคิดถึงเวลาเรา
อืม
consult เรื่อง Career Test กันบ่อยๆนะครับก็
ใช่ ค่ะ
ผมมองว่า Career Test เนี่ยมันทำหลายๆอย่างมัน plan หลายๆเรื่องนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คืออนาคตของเด็กๆแต่ละคนนะครับผมมันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นละนะครับฉะนั้นแล้วจะบอกว่าเด็กสมัยนี้เด็กสมัยปัจจุบันเนาะถ้าเทียบกับรุ่นพวกเราเรียนนะครูจูนนะครับอย่างแรกเลยผมคิดนะว่าเฮ้ย
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ ค่ะใช่ ใช่ใช่
อิจฉาเด็กรุ่นนี้ก็คือมันมีเครื่องมือบางอย่างที่
จริง ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นสมัยก่อนนะผมมีเครื่องมือพวกนี้นะ เรารู้อนาคตเรารู้บางอย่างล่วงหน้าโอ้โหมันจะสนุกมากเลยสำหรับการเรียนของเรานะครับรุ่นพวกเราเรียนเหมือนจะอารมณ์แบบเขาเรียกว่าอะไรดี
ใช่ ใช่ค่ะ
เหมือนถูกเหมือนเล่นหวยอะ
ใช่ใครใครถูกต้องก็ไปตรงนั้นใครไม่ถูกก็อ้อมหน่อยกว่าจะได้ถึงจุดมุ่งหมายจริงๆ
เรียนไปแล้วถ้า มันได้ ใช่มัน ไม่เหมือนรุ่นนี้อ่ะ
มันใช้เวลานานแต่ว่าอย่างที่ครูทีบอกอะค่ะตอนนี้มันมีเครื่องมือที่มาทำให้มันรู้ตัวเองได้มากขึ้นแล้วน้องๆเองก็จะได้ประโยชน์จากตรงนี้
ใช่ ครับผม
ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วย
อือหือ ได้ครับโอเคอ่ะงั้นเรามาเริ่มกันเลยเนาะนะครับก็หลักๆเลยครับผมหัวข้อวันนี้เนี่ยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของตัว Career Test นี่แหละนะครับ Career Test ก็จะเป็นตัว Product
ค่ะ
หนึ่งนะครับที่เป็น Product หลักของทาง APS ไทยของทางคุณตู่เรานะครับผมซึ่ง
ค่ะ
เท่าที่มองมาถึงปัจจุบันเนี่ยผมมองว่าโอ้โหแบบมันเป็นเครื่องมือที่ทรงคุณค่าที่แบบว่า
จริง
ถ้าเรามีลูกมีหลานนะครับ
ก็จะส่งมาทำ
เราจะส่งมาทำทุกๆคนในกันนะครับตัว
ถูกค่ะ
Career Test อย่างแรกเลยครับผมเรามาคุยกันเรื่องแรกก่อนเนาะนะครับ เราจะมองจากตรงนี้ก่อนครับว่า World Class Education เนี่ยเขามองหาอะไรจากตัวเด็กๆบ้างอย่างแรกครับผม
ค่ะ อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ knowledge เรื่องของ
ค่ะ
skills แล้วก็เรื่องของ ability เนาะนะครับ
ค่ะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะว่า ถ้านะครับเด็กๆบางคนเนาะมองการเรียนทุกอย่างเป็นเรื่องของ knowledge
ค่ะ
นึกภาพง่ายๆครับผมเรียนเพื่อจำไปวันหนึ่งมันคือลืมลืมเสร็จปั๊บมันคือ
จริง
emptiness มันคือแบบความว่างเปล่าแบบเฮ้ยเคยเรียนอะไรมา
ค่ะ
เคยนะครูจูนแบบอารมณ์แบบน้องน้องในทีมเนี้ยอยู่ๆก็ถามโป้งขึ้นมา หาพื้นที่วงกลมทำไงอะครูที <laughs> ไอ้เราก็
เราจำไม่ได้แล้วนะเพราะเราเรียนแบบจำจริง
นั่งคิดแป๊บหนึ่งแล้วก็ อ๋อ pi r กำลังสองไง แล้วมันแทนค่ายังไงพี่ เอ้ามาแล้วครับ
ๆ <chuckles>
โจทย์มาแล้วว่าเฮ้ยแล้วเราไปทำแทนค่ายังไง knowledge นะครับผมบันไดบันหนึ่งที่เราเรียนมาแล้วเราจำได้มาแล้ววันนี้อาจจะลืมไปแล้วก็ได้
อืม ค่ะ
คำที่สองคำว่า skill skill เนี่ยครับผมมันคือทักษะทักษะเนี่ยผมมองว่า ทุกๆคนถ้าทำเป็นแล้วอยู่ทำเป็นตลอดชีวิต อันนี้คือ skill นะครับ
ถูก
skill เนี่ยสำคัญมากๆนะครับว่าเอ้ยเนี่ยถ้าเราทำเป็นแล้วเราจะทำเป็นตลอดชีวิต อย่างเช่น เด็กๆว่ายน้ำเป็นนะครับเราจะว่ายน้ำเป็นตลอดชีวิตต่อให้แบบว่า
ค่ะ ไม่ได้ว่าย
เราว่ายน้ำเป็นตอน5ขวบ10ขวบด้วยกันเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้เรา20ขวบแล้วเรา30ขวบแล้วนะครับ30ปีด้วยกันเนาะไม่ใช่ขวบเนาะ
<chuckles>
นะครับก็เราก็ยังว่ายเป็นอยู่นะครับเราไปเที่ยวทะเลกับเพื่อนอยู่ๆเพื่อนอุ้ย
ถูก
ก้นสวยจังเลยขอถีบหน่อยไปยังตกทะเลนะครับถ้าเราว่ายน้ำเป็นแล้วเรากลัวอะไรเราก็ว่ายกลับมาที่เรือที่สระอะไรประมาณนี้เนาะขอบสระอะไรประมาณนี้
อืม ใช่ค่ะ
นะครับฉะนั้นแล้วอาจจะเป็นทั้งเรื่องของ ว่ายน้ำเป็นแล้วขี่จักรยานเป็นแล้วขับรถเป็นแล้วทำ self study เป็นแล้วนะครับถ้าเราทำเป็นแล้วอยู่ทำเป็นตลอดชีวิต
ค่ะ ใช่ อืม
นะครับและเอาสิ่งที่มันเป็น skill เหล่านี้แหละพัฒนาไปสู่ highest ability ให้ได้ ability มันคือ level ของ skill เนาะคุณเนาะ
ค่ะ
level ของ skill มันคือเรื่องของแบบเฮ้ยเราทำอะไรนะครับ สมมุตินะตรงนี้เราว่ายน้ำเป็นกันหมดเลย ใครว่ายเก่งกว่ากันถือว่าเป็น ability แล้วนะครับขับรถไปกันหมดเลยใครขับเก่งกว่ากันถือว่าเป็น
อืม ค่ะ
ability พัฒนา skill ต่างๆเนี่ยนะครับผมไปสู่ highest ability แล้ว เราก็จะไปมองถึงเรื่องของ competency แล้วความสามารถเนาะนะครับว่าเรามีความสามารถอะไรบ้างอะไรยังไงบ้างนะครับ
ค่ะ
สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับพอมันพัฒนาพัฒนาขึ้นไปนะครับ เราเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาเรามีการที่แบบว่าเรามีเรื่องของความ
ค่ะ
active ที่อยากจะเรียนรู้นะครับอยากจะแบบว่า มันอยู่นิ่งไม่เป็นอ่ะอยากจะเรียนรู้ไปเรื่อยๆ
ใช่ ค่ะ
นะครับ มันก็จะพัฒนาไปสู่จุดสูงสุดเรื่องของ competency ต่างๆนะครับ
ค่ะ
และสิ่งเหล่านี้แหละครับผมที่ World Class Education เขากำลังมองต่อก็คือว่าเฮ้ยสิ่งที่ you ทำมาทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
skill knowledge ability หรือ competency ทั้งหลายเนี่ยมันมาตอบโจทย์เราไหมว่ามันคือ born to be ของเรา
ค่ะ
นะครับมันคือเรื่องของ passion ของเราถึงมันจะเป็นตรงกับ life purpose ของเราไหม
ค่ะ
นะครับสิ่งสำคัญเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับผมอันเนี้ยเรามาช่วยกัน planning กันนะช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เหมาะที่สุด เพราะว่าเด็กๆเริ่มปิดเทอม
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับ เด็กๆเริ่มปิดเทอมแล้วก็ช่วงเนี้ยนะครับคุณพ่อคุณแม่ก็จะเริ่ม
หากิจกรรมหรือว่าหาอะไรที่เด็กๆบางคนยังไม่ได้มี
อาจจะต้องหา
plan ไปไหน
ถูกต้อง
เป็น timing ที่ดีมากๆเลยค่ะคุณทีที่จะมาทำนิ่งไว้
ใช่ครับผมนะครับ ก็หลักๆตัว Career Test ต้องบอกครับผมว่าเดี๋ยวเราค่อยค่อยค่อยโยงเข้าไปดูนะครับ
ก่อน ค่ะ
คราวนี้พอมันเป็นเรื่องนี้ปั๊บเลยปั๊บเนี่ยครับผมอันนี้มันเป็นการทบทวน
ค่ะ
อันนี้อาจจะเป็นแบบทบทวนแบบสั้นๆนะครับผมตรงที่ว่า
ค่ะ
แล้วเด็กๆแต่ละชั้นปีนะครับ แต่ละคนเนี่ยเหมาะกับการทำ Career Test เมื่อไหร่
ค่ะ
โดยส่วนมากครับผมนะครับ เราก็จะเชียร์เด็กๆว่าเนี่ยถ้าอายุประมาณสัก 13 ขวบแล้ว
ค่ะ
นะครับ ประมาณสัก 13-14 ปีขึ้นไปเนี่ยให้เริ่มมาทำ
อืมอืม
Career Test กันนะครับ ตัว Career Test เนาะนะครับ อย่างแรกเลยก็คือมันมาจากทางฝั่งอังกฤษ
ค่ะ
นะครับ แต่ที่จริงอ่ะ ไม่ว่าจะอยู่หลักสูตรไหนก็ตามทำได้หมด
ถูกต้อง
หลักสูตรอังกฤษอย่างแรกเลยคือเขาต้องการคนที่ born to be คนที่หาตัวเองให้เจอ ฉะนั้นแล้วเราก็ควรจะตอบโจทย์ตัวเองให้ได้ครับผมว่าเราเนี่ยเก่งรักชอบถนัดและมีความสุขกับอะไร
จบนะ
นะครับ Career Test มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้น
ค่ะ
ของทางแบบฝั่งอังกฤษนะครับ ว่าเนี่ยพอเรามันต้องหาตัวตนให้เจอนะครับ เราก็เลยต้องเริ่มมาดูนะครับ ว่าเนี่ยเราจะมีตัวตนยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลงในรายละเอียด Career Test กัน
ค่ะ
แต่คราวนี้นะครับ ถ้าเป็นหลักสูตรอื่นๆล่ะไม่ว่าจะเป็น US หรือ IB นะครับ มันใช้ตรงนี้ในการ
ค่ะ
planning กันได้หมด
อืม
นะครับ ออกมาเป็นอาชีพประมาณไหน ก็ต้องเลือกวิชาประมาณยังไงแล้วต้องไปเรียนยังไงต่อนะครับ ตรงนี้มันก็เลยเป็นเหตุผลนะครับผมที่ว่าเนี่ยเขาต้องการเด็กๆที่หาตัวตนนะครับ ฉะนั้นแล้วเด็กแต่ละคนเลยต้องตอบโจทย์ตัวเองให้ได้ว่าเราเนี่ย เหมาะกับอะไร เก่งกับอะไร เรารักอะไรรักอะไรมัน นะครับ อย่างของฝั่งอังกฤษเนาะนะครับ ก็จะเป็นการไป plan เรื่องของ IGCSE เรื่องของ A Level ถ้าเป็นหลักสูตรฝั่งอเมริกันก็จะเป็นพวกการไป
ค่ะ
plan เรื่องของ activities นะครับ เรื่องของการเรียน
ค่ะ
academic นะครับ ไม่ว่าจะเป็น SAT ไม่ว่าจะเป็น AP ไม่ว่าจะเป็น ACT พวกนี้ครับผมนะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นฝั่ง IB ก็จะเป็นพวก MYP นะครับ แล้วก็พวก Diploma เนาะนะครับ
ค่ะ
ตรงนั้นเนี่ย อาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะนะครับวันนี้อาจจะมาลงเกี่ยวกับเรื่องของ career นะครับ
อืม เป็นคร่าว
คราวนี้ตัว career test เนาะนะครับ มันวัดอะไรบ้างอย่างที่บอกไปครับผมว่ามันมี สิ่งที่มันจะต้องหาตัวตนของเด็กๆ
ๆค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ interesting personality แล้วก็ aptitude นะครับ
ค่ะ
สิ่งที่มันบอกมานะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยมันหาอะไรนะครับ interesting เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะบอกเกี่ยวกับเรื่องของ happiness
ค่ะ
นะครับว่าเนี่ยเราอยากจะ หาเรื่องของความสุขความสนใจเด็กๆยังไงนะครับ ก็ส่วนใหญ่เราก็จะมีเป็นกราฟเนาะนะครับ linguistic กับ logical mathematics ก็คือตัวบนซ้ายนะครับข้างบนนี้เนาะนะครับ ว่าเนี่ยเด็กคนนี้เขามีความ สนใจทางด้านไหนนะครับกิจกรรมที่เขากำลังสนใจอยู่นะครับ
ค่ะ
หรือไม่ก็จะเป็นเรื่องของการที่ว่าเราจะโฟกัสเรื่องของ ผู้คนหรือว่าจะเป็นพวกการโฟกัสตัวเราเองครับ ตรงนี้มันคือ happiness ของเรา มันไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกนะครับว่าเนี่ยพอมันเป็นตัวตนของเรา
ค่ะ อืม
เรามีความเป็นตัวตน เราทำนั่นทำนี่มันก็จะเป็นตัวตนของเราอยู่ นะครับ ตัวต่อมาครับผมจะเกี่ยวกับเรื่องของ personality นะครับ personality มันจะบอกเกี่ยวกับเรื่องของ working style นะครับ ว่าเรามีสไตล์การทำงานแบบไหน
ค่ะ
คุณจูนนึกภาพเนาะก็คือ ต่อให้คนเป็นหมอ นะครับหมอเนี่ยก็ยังไม่ได้แบบว่าจะ
ค่ะ
happy ในการที่ว่าเราจะไปรักษาคนไข้ได้ตลอด นะครับบางคนเหมาะกับการแบบเราไปเป็นหมอวิจัยเราไปเป็นหมอ
อืม
บริหารโรงพยาบาล
ค่ะ
เราจะเป็นหมอแบบดมยาสลบเราจะเป็นหมอฟันหมอสัตว์นะครับหมอจิตวิทยามีหลายๆรูปแบบนะครับก็อาจจะไม่ได้แบบว่าhappy
ค่ะ ใช่
ในการรักษาคนไข้ทั้งหมด
ค่ะ
นะครับฉะนั้นแล้ว working style ตัวนี้ก็สำคัญนะครับผมว่าเนี่ยถ้าเรา ไปทำนั่นทำนี่แล้วมันตรงกับเขาเรียกอะไรตรงกับจริตเราไหมนะครับว่าแบบเรา
ใช่
ไม่ค่อยชอบเจอผู้คนเลยนะครับบางทีการเป็น บางอาชีพอาจจะเป็นพวกแนวเป็น backup ให้ก็ได้นะครับหรือว่าบางคนแบบโอ้ชอบแบบเจอผู้คนมากๆคุยนั่นคุยนี่ก็คุยกับคนไปหมดอย่างเงี้ยเนาะนะครับก็จะเป็นแบบ
ค่ะ
ตัวที่หลายๆคนอาจจะต้องเริ่มหาตัวเอง
เหมือนจริงๆมันจะดีกว่าไหมถ้าเรามีสิทธิ์เลือกในการที่จะไปอยู่ในจุดที่เราปลอดภัยดีกว่าไหมคะคุณที
ใช่ นะครับก็จะเป็นแบบ comfort zone หรือไม่ก็อาจจะต้องออกจาก
อืม
comfort zone เราออกมาว่าเราจะต้องไปเจออะไรยังไงต่อบ้างนะครับตรงนี้แหละครับมันก็จะช่วยให้เราได้เห็นหลายๆอย่างนะครับตัวต่อมาอีกครับผมก็คือเรื่องของ
ค่ะ ใช่ อืม
aptitude aptitude ก็จะเป็นเรื่องของความถนัดเรื่องของ
ค่ะ
talent ต่างๆนะครับaptitude
ค่ะ
ตรงเนี้ยนะครับมันก็จะเป็นอารมณ์แบบ มันก็ต้องทำอ่ะมันก็จะแบบอะไรที่แบบว่ามันรู้สึกทำแล้วมันแบบลื่นไหลมันอาจจะเป็นสิ่งที่เราถนัดมากๆนะครับผมหรือว่าถ้าทำไปแล้วมันก็ติดไปทำไปก็ติดไปมันอาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องถนัดของเราก็ได้นะครับอย่างเด็กบางคนเนี่ยโหแบบคำนวณเก่งมากๆเลยเก่งสุดๆเลยนะครับแต่ว่าเรื่องภาษานี่คือแบบเป๋วเลย
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นะครับบางคนบอกว่าเนี่ยเรื่องศิลปะเจ๋งมากๆเลยแต่ว่าเรื่องของการคำนวณก็ไม่เอาเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับก็จะได้มาเห็นครับผมว่าเนี่ยเรามีความถนัดในเรื่องอะไรนะครับเพราะว่าความถนัดเนี่ยคนเราไม่ได้ถนัดทั้งหมด7ด้านนะครับหรือว่าทุกๆด้านได้บางคนถนัดด้านหนึ่ง2ด้าน3ด้านก็ว่ากันไปเนาะนะครับ แต่ว่าไม่มีใครที่จะไม่ถนัดอะไรเลยมันต้องมีความเป็นตัวตนของเรา
แต่มันมีไหมคะคุณทีแบบสมมติว่าผลมันออกมาแล้วแล้วตัว สิ่งที่เราคิดกับสิ่งที่ผลมันออกมาค่ะ มันไม่ตรงกันอันเนี้ยเรามีวิธีการอธิบายยังไงบ้าง
อย่างแรกครับผม ตั้งแต่เห็นผลตัวนี้มาเนาะนะครับผลตัวเนี้ยมันเป็นวิทยาศาสตร์มากๆหนึ่งก็คือมันพิสูจน์ได้
อืม ใช่ไหมคะ ค่ะ
มันถนัดไม่ถนัดมันใช่ไม่ใช่นะครับ ถามว่า ตัวใจความสำคัญของตัวเนี้ยครับโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันคือการที่ว่าหลังจากที่เรามาคุยกัน
ใช่
นะครับมันคือการที่ว่าเนี่ยเฮ้ย บางคนจะรีบๆอยากจะเอาผลตัวนี้ไป
อืม
แต่ผมก็จะบอกว่าอุ้ยเอาไปบางทีก็อาจจะดูไม่รู้เรื่อง นะครับต้องมานั่งคุยกันต้องมาคุยกับ
ใช่
consult ทีม consult เราอะไรเรานะครับเพื่อที่ว่า พอมันออกมาเป็นประมาณนี้มันใช่ตัวน้องไหมนะครับมันต้องเป็นการแบบคุยกับน้องคุยกับผู้ปกครองนะครับแล้วก็
ใช่
เป็นยังไงต่อนะครับแล้วเราจะมาช่วยในตรงนี้แหละครับผมในการ planning กันต่อสำคัญมากๆก็คือนะครับ ให้ตัวเจ้าตัวเนาะต้องมาฟังด้วยตัวเอง นะครับต้องบอกงี้เลยว่าต้องให้แบบเจ้าตัวมาฟังด้วยตัวเองไม่ใช่แบบว่าคุณพ่อคุณแม่จะมาฟังแล้วก็ จะไปบีบให้น้องฟังยังไงคือ การรับสาร จะไม่เหมือนกันก็ได้อะไรประมาณนี้
ค่ะ หลายๆเคสที่ผู้ทีเคยเจอก็สามารถช่วยน้องให้ประสบความสำเร็จได้ดีขึ้นมากๆเลย
ใช่ครับผมอย่างน้อยๆเนี่ยพอเขาเห็นตัวตนเขาเห็น working style เขาเห็น happiness นะครับเขามีเรื่องของ
ใช่ เขามี inspiration เขา
aptitude เรื่องของ talent ของเขาแล้วเนี่ยนะครับพอสุดท้ายมันออกมาเป็นแนวอาชีพเนาะก็คือฝั่ง
ค่ะ
มุมขวาล่างนะครับผมก็
ค่ะ
พอมันออกมาเป็นอาชีพตรงนี้มันก็จะเห็นภาพที่มันชัดเจนขึ้นครับผมเฮ้ยอย่างเด็กคนนี้มีความถนัดเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขเรื่องของ
อืม ค่ะ
verification เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของความเป็น perfectionist ในการทำงานนะครับเกี่ยวกับเรื่องของความมีแบบ happiness ทางเรื่องของ logic นะครับต้องเด็กคนนี้บ้าเกี่ยวกับเรื่องของอะไรเรื่องของการได้ลงมือทำได้ลงแบบมือเล่นกีฬานะครับได้ลงมือทำเยอะๆ happy เขาจะฝึกการทำโจทย์เยอะๆมันก็สอดคล้องกับตัวผลที่มันออกมาเป็นแนวพวกสายที่มันต้องใช้ math เยอะๆนะครับสายพวก
ค่ะ
business finance นะครับสายพวกแบบว่าที่มันต้องใช้แบบอย่าง
อืม
computer science เงี้ยใช้ math เยอะๆฉะนั้นแล้วพอทุกคนได้ทำแล้วอะไรแล้วครับผมใจความสำคัญของการทำ Career Test มันคือการที่ว่าเอาทุกอย่างนี่แหละเราจะมา planning ด้วยกัน
ค่ะ
นะครับ ฉะนั้นนะครับต้องบอกเลยครับผมว่า Career Test ไม่ใช่แบบจะเอาแค่ผลอย่างเดียว
ใช่
มันต้องมาคุยกันมันต้องมานั่ง consult กันและทุกๆปีนะครับผมขออย่างน้อยๆก็คือ
อืมอย่างครั้ง
ปีละครั้ง
อย่างน้อยๆใช่ค่ะ
กลับมานั่งคุยกันนะครับได้มาอัปเดตให้พวกคุณครู consult ฟังด้วยกันตอนนี้ผมหรือหนูเนี่ย
ใช่ค่ะ ไปทำอะไรบ้าง
ไปทำอะไรมาบ้าง
ใช่
นะครับอย่างเช่นว่าเราทำตั้งแต่ประมาณเยีย8ขึ้นเยีย9เนาะประมาณเยีย9ขึ้นเยีย10ตอนนี้เราทำอะไรอยู่เราทำ
ค่ะ
IGCSE เป็นวิชาประมาณไหนที่เราเคยวาง
อืม
planning กันนะครับเราจะไป summer ยังไงเราจะไปหาพวก
ค่ะ เออ
support course ต่างๆยังไงบ้างเราวางแผนในการสอบ
อืม
IGCSE แล้วก็วางแผนในการที่ว่าเราจะขึ้นไปต่อ A level ต่อยังไง เห็นไหมครับว่าทั้งหมดเนี่ยมันคือ planning ตัวสำคัญคือตัวสีแดงคือคำว่า
ใช่
planning เลย
อืม
นะครับไม่ใช่ว่าตัวสำคัญมันคือเรื่องของการที่ว่าเราจะเอาตรงเนี้ยไปแบบ
ให้ผลออกมา
เอาไปเขาเรียกอะไรเอาไปประดับอะไรบางอย่างนะครับเอาแบบว่าไปนั่งดูเนี่ยบางทีดูด้วยตัวเองมันดูไม่รู้เรื่อง
ค่ะ
นะครับ
บางทีมันก็ลืมบ้าง
ใช่ครับผม
ค่ะ
ฉะนั้นแล้วจากตัวผล career นะครับผมที่เราทำกันไปแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็สำคัญมากๆคือเราจะต้องมานั่ง consult กันมานั่ง planning กันนะครับอย่างน้อยๆเนี่ย
ใช่
planning ก็คือเป็นการ เนี่ยวางไว้นะครับวาง road map วาง GPS ด้วยกันนะครับสมมติว่าเราจะ อยากจะขับรถจากที่เนี้ยจากกรุงเทพเนี่ยไปถึงเชียงใหม่ เราจะรู้ได้ยังไงครับผมว่าตรงไหนมันถึงตรงไหนแล้วนะครับขับรถมา200กิโลมันต้องถึง ชัยนาท
ค่ะ
จากชัยนาทปั๊บเราจะต้องไปถึงนครสวรรค์นะครับเราต้องไปถึงกำแพงเพชรเราต้องขึ้นไป
อืม
ลำปางแล้วก็ขึ้นไปเชียงใหม่
ค่ะ
นะครับตรงนี้แหละครับมันก็คือการวาง road map ก็คือการวาง GPS ไว้นะครับสมมติว่าเราทำตั้งแต่ประมาณสัก
ค่ะ
year 8 year 9นะครับก็เราก็จะได้เป็นตัวผล career กับ planning นะครับภาพรวมใหญ่ๆไว้นะครับแต่คราวนี้หลังจากนั้นเนี่ยเราจะอาจจะต้องมาลง planning กันต่อเช่นเราจะจากการทำ career test ไปแล้วเราใช้วิธีตรงนี้ในการไปเลือก
ค่ะ
IGCSE นะครับในการไปเลือก
ใช่
MYP ในการไปเลือกตัวที่มันอาจจะต้องเป็นในการวาง planning สำหรับการไปต่อพวก AP SAT อะไรประมาณนี้นะครับเราจะได้เอาไปเลือกได้ถูกนะครับว่าเราควรจะต้องเลือกวิชาประมาณไหนวิชาประมาณนี้มันจะต้องเจอประมาณไหนบ้างมันต้องเรียนอะไรประมาณไหนบ้าง
ค่ะ อืม
มันตรงกับที่ว่าเราจะไปต่อไหมนะครับหลังจากนั้นเราก็ plan เรื่องของการสอบเด็กๆสอบอังกฤษอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
มันคือเป็นการ planning เกี่ยวกับเรื่องของ examination ที่มันเป็นแบบ early เนาะ
ค่ะ
นะครับ early ก็คือเราจะสอบล่วงหน้านะครับบางทีแบบเราสอบสามารถสอบล่วงหน้าได้นะครับ บางคนต้องเรียน Math นะครับแล้วเป็นเด็กที่เป็นอยู่ใน Math Set Top อย่างเงี้ยเขาจะโดนบังคับสอบพวก
ค่ะ
Math นะครับก็คือเป็น Math ธรรมดานี่แหละตอนปลาย year 10และปลาย year 11เนี่ยเด็กๆก็ไปสอบ Further Pure Math หรือจะเป็น Additional Math ก็ว่ากันไป
ค่ะ
นะครับหรือจะเป็นการวางวิชานะครับไหนๆก็สอบ Math ละ เราก็แถมไปด้วยด้วยกันบางทีแบบใกล้ๆเคียงกับ Math กับฟิสิกส์
ค่ะ
นะครับก็ดึง Math กับฟิสิกส์มาสอบไปเลยอย่างน้อยๆเนี่ยมันคือการลด
อืม
workload นะครับว่าเนี่ย
ถูกค่ะ
workload ตอน year 11 สมมตินะครับว่าเพื่อนๆต้องสอบทั้งหมด
สิบ
10 วิชา
ใช่
เราสอบไปแล้ว2นะครับเผลอๆอาจจะสอบได้ประมาณสัก
เรา
3-4 ตัวซะด้วยซ้ำ
อืม
พอมันสอบอย่างนั้นไปปั๊บเลยปั๊บมันเป็นการลด
ใช่
workload นะครับแล้วก็มันก็มีโอกาสในการที่ว่าเราสามารถเก็บ A star ได้เยอะขึ้น
ถูกต้อง
นะครับฉะนั้นแล้วมันคือการ planning อย่างที่บอกไปนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยพอประมาณช่วง year 11 เนี่ย
ค่ะ
เราจะต้องเริ่ม planning สำหรับการขึ้น A level
เอโถูกต้องค่ะ
นะครับหรือจะไปพวก AP หรือจะเป็นพวกเรื่องของ
อืม
IB Diploma นะครับ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้นะครับผมจะช่วยในการ planning ของเราให้มัน smooth ขึ้นให้มันดีขึ้นนะครับแล้วก็เราจะได้เริ่ม research ตัว university ละ
ถูกว่าคอร์สที่เราสนใจเนาะ
นะครับว่าเนี่ย เราจะไปคอร์สนี้นะที่มหาวิทยาลัยตรงนี้นะ
อืม ค่ะ
เขามี requirement ยังไงบ้างเราจะได้เตรียมตัวได้ถูกนะครับเตรียมวิชาให้ถูกนะครับเตรียมเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเขียน
ใช่
personal statement นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ admission test หรือจะเป็นเรื่องของการ interview นะครับ
ค่ะ
เนี่ยถ้าเรามองภาพตามมานะครับมันก็คือเป็นการเตรียมทุกๆอย่างให้มันตรงตาม roadmap ของเรา
ถูกค่ะ
นะครับตรงตาม GPS ของเรา คราวนี้พอเราขึ้นมา year 12 year 12 เรา confirm ทุกอย่างมาหมดแล้ว
อืม
เราเริ่มเห็นแล้วว่าเฮ้ยไอ้พวก วิชาต่างๆเนี่ยมันลงตัวหมดแล้วนะครับคราวนี้เราก็จะเป็นเตรียมพวกการที่ว่าเราจะต้องไปทำ UCAS ยังไงเราต้องเขียน
ค่ะ
personal statement แบบไหนนะครับเราจะไปหาที่ฝึกงานยังไงให้มันแบบ cover กับตัวที่เราจะทำทุกอย่างตรงนี้ให้มัน cover ทั้งหมดนะครับเราจะไปแบบ summer course ที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของ work experience เรื่องของ career นะครับหรือว่าจะเป็นพวกการเตรียมตัวเข้ามหาวิทยาลัยเราจะได้ไปได้ถูกนะครับตรงนี้แหละครับใจความสำคัญมากๆเลยจากตัว
ค่ะ
career test เนาะนะครับมันจะทำให้เราแบบ มันวาง roadmap ได้ถูกจริงๆนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปจากตามหัวข้อเลยครับผม อนาคตมันล้อเล่นไม่ได้
อนาคต อืมใช่
นะครับเพราะว่าถ้าเรา plan ไปแล้วนะครับแล้วมันเกิดพลาดขึ้นมาอย่างน้อยๆเนี่ย
มัน
มันยังมี plan ที่เราพอเห็นภาพบางอย่างมันยังแก้ไขได้ทัน
อืมใช่ แก้ไขได้
แต่ถ้าเด็กๆคนไหนที่ไม่ได้ plan อะไรมาเลยนะครับ เคยเจอนะอารมณ์แบบ ที่ครูทีเคย consult เนาะนะครับก็คืออารมณ์แบบว่า อ๋อเลือกไปตามที่คิดว่าใจตัวเองชอบ
อืม
แต่สุดท้ายเนี่ยพอเรียนไปเสร็จปั๊บแล้ว
มันไม่ใช่
มันไม่ใช่มันไม่ไหว
อืม ค่ะ
นะครับพอมันไม่ใช่มันไม่ไหวปั๊บเลยปั๊บมันเกิดอะไรขึ้นครับผมมันต้องมาแก้เกมกันนะครับบางทีการแก้เกมเนี่ยมันเสียทั้งเวลาเสียทั้งเงินนะครับเสียหลายๆอย่างเพิ่มนะครับก็อยากจะให้คุณพ่อคุณแม่เนาะแล้วก็น้องๆนะครับผมถ้าได้มา
ใช่เสียเวลาเพิ่มเสียเงิน ใช่ค่ะ อืม
plan กันก่อนนะครับช่วงนี้ปิดเทอมจะเป็นช่วงที่
ค่ะ
ดีมากๆที่ว่าถ้าน้องแบบมาคุยกับทางทีมครู
ใช่
consult นะครับอยากจะมา
ค่ะ
reconsult กันหรือว่าจะเป็นน้องๆที่ยังไม่เคยรู้จักกับทาง APS ไทยทางครูตู่มาก่อน
ค่ะ อยากทราบว่า
นัดเข้ามาเลยครับผมนะครับที่ครูตู่เรานะครับที่
ใช่
APS ไทยเราทำฟรี consult ทั้งหมด
ค่ะ
ฉะนั้นแล้ว
เข้ามาคุยก่อนได้
ไม่มีค่าใช้จ่าย
อืม
นะครับผมเข้ามาคุยกันได้นะครับก็ทีมครู
ใช่
consult ตอนนี้เรา มีอยู่เป็น10คนละนะครับผมก็ฉะนั้นแล้ว
ค่ะ
นัดเข้ามาเถอะครับยังไงคือมันมีตารางแน่ๆนะครับแล้วก็มาคุยกันจะได้มา
ใช่ค่ะ
planning การหาเนี่ย อาทิตย์ที่ผ่านมาครูทีเพิ่งจะไป talk ข้างนอกมานะครับก็คุณแม่เขาจับกลุ่มกันมานะครับเราก็
ค่ะ
ทำแบบนี้ด้วยนะครับก็คือถ้าคุณพ่อคุณแม่มีกลุ่มผู้ปกครองเนาะ5บ้าน10บ้าน
ค่ะ
นะครับ5บ้านขึ้นไปก็โทรมาเลย
สนใจ
เนี่ยจะให้คุณครูออกไปเนี่ยครูทีครูจูนครูคนนั้นคนนี้ ไป talk ให้ได้ไหมยินดีนะครับก็คือจะบอกว่าเราไป
เรายินดี มากๆค่ะ
consult นอกสถานที่ได้นะครับก็คือตอนนี้เรา ไม่ใช่แค่จะ อยู่แค่ในออฟฟิศละนะครับเราสามารถไป
ใช่ค่ะ
consult ข้างนอกได้เลยได้
ใช่
เพื่อที่ว่าเราจะไปช่วยกันครับผมให้น้องๆแต่ละคนนะครับทุกๆคนเนี่ย ไปถึงฝั่งฝันให้ได้ นะครับฉะนั้นแล้วตรงนี้แหละครับมันก็เลยเป็นอีก Product หนึ่งที่มันน่าสนใจมากๆ
ค่ะ
คราวนี้อย่างที่บอกไปครับผมอันนี้ให้ดูเป็นภาพตัวอย่างเนาะว่าเนี่ยถ้าเราเริ่มวาง
ค่ะ
career ให้มันถูกต้องนะครับเราก็จะมีแบบ บางทีตัว summer course บางตัวนะครับหรือไม่ก็จะเป็นพวกคอร์สต่างๆที่มันตัว
ค่ะ
support ต่างๆเนี่ยเช่นของ
ค่ะ
ทางปีนี้ของเราที่
พาไป
ยังพาไปอยู่เนาะนะครับก็จะมีของที่มันเป็น summer course ที่เป็น work experience ที่ invest in ที่ ProEd นะครับที่
ค่ะ
อาจจะเป็น ในไทยเองนะครับในไทยก็จะมี
ใช่ ค่ะ
ProEd Thailand นะครับหรือจะเป็นพวกแนวสาย art นะครับพวกของ ISCA ของ CAP อะไรประมาณนี้นะครับผมก็จะเป็นพวก
มีการ
summer course ที่หรือว่าจะเป็นพวกคอร์ส support ต่างๆหรือจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมกำลังจะพาไปด้วยก็คือเดือนหน้าเนาะ12-13
ค่ะ
July นะครับก็จะมีพาไปดูงานในโรงพยาบาล นะครับอย่างน้อยเนี่ยนะครับมันเป็น
ค่ะ
enrichment โปรแกรมที่สามารถให้เด็กๆมาจอยนะครับแล้วก็เก็บเป็น portfolio เก็บเป็นนั่นเป็นนี่นะครับตรงนี้นะครับมันก็จะมาจากตัว career นั่นแหละพี่จูนเนาะที่ว่าถ้าเรา
ใช่ค่ะ
หาตัวเองมาแล้วเริ่มได้ตอบโจทย์ตัวเองบางอย่างให้มันได้นะครับแล้วก็ทำให้มันชัดขึ้นให้มันแบบว่าให้มันเคลียร์ขึ้นนะครับตรงนี้แหละครับผมมันจะช่วยมากๆที่ว่าจะทำให้เราไปถึงฝั่งฝันได้เร็วขึ้น
ค่ะ ใช่ เวลามันได้ไปทำอะไรจริงๆอะค่ะมันเห็นจริงๆมันก็ทำให้น้องๆได้ reflect ตัวเองกันบางคนอาจจะมีสองสาขาที่สนใจทั้งคู่ยังตัดสินใจไม่ได้พอเราได้ลองไปทำลงมือทำจริงๆอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้เขาเห็นกลับมาจนเจอหลายๆคนไปลองทำแล้วเขาไปทำเสร็จปุ๊บเขาเลือกได้เลยว่าเขาจะไปทางไหนกันแน่การที่มันชัดเจนมั่นใจอะค่ะมันทำให้รู้ตรงนั้นอะมันแข็งแรงมากขึ้นแล้วก็น้องๆจะได้ไม่เหนื่อยจนเกินไปสำหรับการเดินทางในครั้งนี้ค่ะ
ใช่ ถูกครับ เพราะว่า พวกบางทีแบบเราต้องเดินทางเราต้องอะไรพวกนี้นะครับบางที่แบบ
อืม ใช
ทุกอย่างมันก็ต้องแพลนให้มันดีๆแหละ
ถูกค่ะ
นะครับ และอย่างหนึ่งก็คือที่สำคัญมากๆเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การเรียนนะครับกิจกรรมต่างๆนะครับแล้วก็บางทีมันคือการวางแผนชีวิตนั่นแหละว่ามันตรงกับ
ค่ะ ถูก
life purpose ตรงกับความเป็น born to be ตรงกับ
อืม
passion เราแน่ๆ
passion เราด้วย
นะครับเพราะว่าหลังจากนี้นะครับถ้ามุมมองในมุมมองของคุณพ่อคุณแม่เลยกัน
ค่ะใช่
นะครับ เราอาจจะไม่ได้อยู่กับลูกได้ตลอดเวลานะครับสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่มันใช่ที่มันแบบที่มันเป็นตัวตนของเขาจริงๆนะครับ
ติดตัวเรา
อันนี้แหละครับมันจะเป็น happiness ที่มันจะติดตัวเขาไปอีก นะครับต่อไปในอนาคตเขาต้องมาทำงานเขาต้องทำนั่นทำนี่
ค่ะ
ฉะนั้นแล้วถ้าเขาได้ทำในสิ่งที่มันมีความสุขของเขา นะครับมันทำแล้วมัน happy มันทำแล้วแบบว่ามัน ชอบมากๆเลยนะครับยังไงก็มันดีกว่าเรื่องของแบบที่ทำไปแล้วก็ยิ่งแบบคิ้วขมวดนะครับยิ่งแบบนั่งเกาหัวเงี้ย
<chuckles> ใช่
มันไม่ใช่ละนะครับ ตรงนี้แหละครับผมตัว Career Test อาจจะเป็นตัวเริ่มได้เนาะนะครับสำคัญมากๆครับผมต้องบอกก่อนเลยว่าทำไมถึง13 ปีขึ้นไป
อืม
ถ้าคุณพ่อคุณแม่สังเกต พฤติกรรมลูก
ใช่
<laughs> นะครับที่บอกว่า13 ปีขึ้นไปเนี่ยเพราะว่า จากงานวิจัยเลยกันนะครับ12 ปีเนี่ยเขายังฟังคุณพ่อคุณแม่อยู่เยอะนะครับการสอนให้รู้จักผิดชอบชั่วดีอันนี้ควรทำนี้ไม่ควรทำต้องสอนให้จบก่อน12แต่13
อืม
14ขึ้นไปเนี่ยเขาจะเริ่มมีเถียงบ้างละ
เริ่มเลย <chuckles>
หูเริ่มดับ อันนี้เจอประจำบางทีแบบพูดไปคุณพ่อคุณแม่ก็หัวเราะตามไปนะครับมีอะไรกันมีเรื่องของ ความคิดเป็นของตัวเองนะครับเริ่มติดเพื่อนติดเกมติดโซเชียลนะครับสิ่งเหล่านี้แหละครับผมมันเป็นตัวสไตล์บางอย่างนะครับตัวสัญญาณบางอย่างที่บอกว่าเฮ้ยลูกคุณพ่อคุณแม่เริ่มโตเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวละฉะนั้นแล้วการหาตัวตนตรงนี้ครับผม
ใช่ อืม
ให้มาหาช่วงตรงนี้แหละนะครับมันก็จะทำให้เราเหมือนเป็นการมาตอบโจทย์ตัวเองครับผมอย่างแรกเลยคือคำถามแรกเนาะคำถามค้างคาใจ เราควรจะเลื่อนหลักสูตรไหนนะครับเราควรจะเลือกวิชาไหน
<chuckles> ใช่
โรงเรียนไหนที่เหมาะกับลูกเราคอร์สไหนมหาวิทยาลัยไหน
อืม ใช่
มารู้กันตั้งแต่วันนี้ครับผมเราจะมาช่วยกัน
ค่ะ
planning กันและอย่างที่บอกเนาะก็คือ การทำ Career Test มันยังไม่ได้จบแค่แบบเฮ้ยเราทำเสร็จปั๊บก็ต่างคนต่างแยกย้าย
ค่ะ
หลังจากนั้นนี่เนาะพี่จูนเนาะก็คือเราจะสามารถนัดเข้ามาคุยนัดเข้ามาวางแผนนัดเข้ามาแบบ
ใช่ ใช่ค่ะ
reconsult กันเมื่อไหร่ก็นัดเข้ามาได้เลย
ใช่ หรือมี
นะครับ
หรือไม่แน่ใจบางอย่างก็มาให้เราช่วย
ใช่ครับผม
แนะนำข้อมูลให้แล้วก็ทางน้องก็จะได้เห็นภาพมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณพี
ถูกต้องครับผมนะครับแล้วก็วางแผนเรื่องการเรียนแหละครับผมนะครับว่าเนี่ยเราจะวางแผนกันยังไงวางกลยุทธ์กันแบบไหนนะครับทำเกรดให้มันดีที่สุดนะครับผมในการเข้ามหาวิทยาลัยให้ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ดีที่สุด อืม ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยมันคือเรื่องของเราหาความ want to be เรามีเรื่องของ passion เรามี life purpose ออกแบบชีวิตที่ดีนะครับแล้วก็ทำให้เรามีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จไปด้วยกัน
ค่ะ
อันนี้แหละครับมันคือสิ่งที่มันทำจาก Career Test แล้วมันทำได้แน่ๆ
ค่ะ
แล้วเราเจอกับมันจริงๆด้วยตรงนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายท้ายที่สุดเนาะนะครับก็ Career Test นะครับผมหลักๆเลยครับผมนะครับก็อย่างที่บอกไปทั้งหมดแหละนะครับก็ถ้าใครสนใจนะครับติดต่อทีมงานได้เลยนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
นัดเข้ามาทำกันช่วงนี้ช่วงปิดเทอมจะเป็นช่วงที่เหมาะมากๆแล้วนะครับว่าเนี่ยเด็กๆเริ่มปิดเทอมกันก็จะมีเวลาว่างพอสมควรนะครับอย่างน้อยๆคือ
ใช่ค่ะ
มันไม่ต้องไปออกันช่วง
เปิดเทอมเนาะ
พอ เปิดเทอมมาปั๊บโอ้โหเยียเก้ามานั่งออกันแล้วนะครับบางทีคือคิวมันก็
ใช่ นานนิดนึงใช่ค่ะ
นานกันนิดนึงนะครับแต่ว่ายังไงคือนัดเข้ามาได้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะ
ค่ะ
manage คิวให้อะไรให้นะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ค่าใช้จ่ายของ Career Test อยู่ที่ 9,630 นะครับผมยังไงก็คือเป็นราคาที่มันเป็น standard อยู่แล้วนะครับอย่างที่บอกไปเนาะนะครับสรุปมันอีกทีนึงนะครับทำครั้งเดียวทำครั้งเดียวแล้วจบไปเลยนะครับขอให้ตั้งใจทำนะครับ
ค่ะ ทำครั้งเดียว ค่ะ ใช่
ข้อสอบตัวนี้จะบอกนี้ว่าข้อสอบไม่ได้ยากแต่ข้อสอบมันเยอะ นะครับฉะนั้นแล้วพอมันเยอะเนี่ยครับผมมันคือการวัดที่ละเอียดมันไม่ใช่แบบว่าเหมือน
ใช่ อืม
เราอยู่ๆแล้วนั่งนึกเฮ้ยอยากจะเป็นนั้นเป็นนี่แล้วเป็นได้เลยมันต้องตอบโจทย์กับตัวเองนั่นแหละนะครับ
ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
เราจะวาง study plan ระวางเรื่องของ exam ระวางเรื่องของ activity นะครับเรื่องของการอ่านหนังสือการไป research การไป summer school การเป็น work experience นะครับ การวางเรื่องของมหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็ career แล้วก็จะเป็น life plan ซะด้วยซ้ำตรงนี้นะครับผมเราคุยกันได้ตลอดเลย นะครับฉะนั้นแล้วก็ขอให้แบบลองพิจารณาตัวนี้เป็นตัวหนึ่งนะครับผมที่
ใช่ค่ะ ค่ะ
มันก็จะเป็นเครื่องมือเนาะอย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกครับผมว่า ถ้าผมมีอย่างนี้นะผมไม่เครียดเหมือนทุกวันนี้หรอก
จริง
นะครับตรงที่ว่าแบบเฮ้ย อิจฉาเด็กสมัยนี้ก็คือมันมีเครื่องมือที่มันเจ๋งมากๆเดี๋ยวนี้ นะครับ
ก็หวังว่าวันนี้จะได้ข้อมูลดีๆเป็นประโยชน์กับทั้งน้องๆแล้วก็ทั้งผู้ปกครองนะคะสำหรับ
ครับผม
น้องๆท่านไหนคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนที่บางทีลูกๆอาจจะยังไม่ อายุยังไม่ถึงยังทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมาลองคุยกันก่อนได้มาคุยกัน
ใช่ครับแล้วก็
ล่วงหน้าก่อนได้เลย
สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับก็เบอร์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ทาง LINE แอดนะครับผมเป็น
ค่ะ ใช่ค่ะ ไลน์แอดที่เรา
LINE Official เนาะ @APSThai นะครับ
ค่ะ
Facebook ก็จะเป็นของ APS Thai ของครูตู่ Home School ได้หมดเลย นะครับ แค่ทักเข้ามาครับผมเดี๋ยวยังไงจะมีทีมเจ้าหน้าที่ทีม staff นะครับในการตอบคำถามให้อะไรให้นะครับผมแล้วก็ถ้าอย่างนั้น
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
consult นะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลย
ได้เลยค่ะ
นะครับยังไงก็วันนี้ก็น่าจะสมควรแก่เวลานะครับผม
ค่ะ
ถ้ามีคำถามอะไรนะครับพิมพ์ทิ้งไว้ใน คอมเมนต์นะครับหรือไม่ก็จะโทรเข้ามาถามก็ได้นะครับผม
ค่ะหรือใน
ได้ทุกช่องทางติดต่อ
LINE แอดก็ได้หรือว่าทาง Facebook ก็ได้ค่ะ
ครับผม
ได้ทุกช่องทางเลยค่ะแล้วแต่ทางผู้ปกครองสะดวกได้เลยค่ะเดี๋ยวจะมีทีมงาน
ได้เลยครับ
support กันไปค่ะ
ถูกต้องครับ
ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณทีมากนะคะแล้วโอกาสหน้าๆวันอังคารจะมีหัวข้อดีๆอันไหนมาแนะนำให้ฟังก็รบกวนฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ